ตัดมาดูถึงหมายเลขห้าสิบเก้าในจอภาพครับนี่คือชัยนัทโคตรปัญญาครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสนะครับจะเป็นยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี ครับโชคอัพเออร์ลินโซ่รถจักรยานยนต์ ดี ไอ ดี ครับกล่อง อี ซี ยู อัลเรเซอร์ครับรวมไปถึงอุปกรณ์รถจักรยานยนต์โมรินครับ และออกสตาร์ทในช่วงเวลานี้ครับ Yamaha Moto Challenge ครับ มาดูการแข่งขันนี่คือซีซั่นที่เก้าครับออกสตาร์ทมา สุดทางตรงโค้งหนึ่งครับยังไงครับ holeshot เปลี่ยนครับเป็นของหมายเลข ยี่สิบสามไหมเมื่อสักครู่นี้ ถ้าดูไม่ผิดนะครับเนี่ยครับยี่สิบสามครับขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งเลยครับคว้า holeshot ไปได้ครับลงเนินมาก่อนถึงโค้งสามครับจะเป็นโค้งยูเทิร์นกว้างๆครับ ธนภูมิเทียบผาครับโดนแล้วครับตรงนี้รัฐภูมิสมบูรณ์หน้าครับโค้งสามยังไงครับด้านในมีหมายเลขสี่สิบห้าครับ อ้อมมาตรงนี้ชิดเป็กด้านในโค้งสามครับ ยึดขึ้นมาได้คืนแล้วนะครับสำหรับรัฐภูมิสมบูรณ์หน้าครับ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีมหาชนะชัยครับแต่ทางตรงนี้ก็ต้องมีหลายๆคนที่แบบนะรถมันต้องแบบไล่กันนะครับรถมันเหมือนกันมาครับตรงโอ้ยแปะกันแล้วก็ล้มเลยครับโอ้โหสี่สิบห้าครับ ชนาทิพย์ครับแล้วก็โอ้ยไปคู่ครับคุณผู้ชม โอ้โหเหลืองคู่เลยครับตอนนี้ มาดู replay กันหน่อยนึงครับจะเข้าโค้งสิบสอง Racing Line อืม เราหันไปมองเพื่อนยังไงครับ การแข่งขันครับตอนนี้เหลืออีกห้ารอบครับออกจากโค้งสามมาฮะ สถานการณ์ตอนนี้รัชภูมิอันดับหนึ่งครับรถหมายเลขหนึ่งแปดตามมาด้วยภูรินัทอันดับสองครับเก้าหนึ่งห้า ชัยนันท์หมายเลขห้าสิบเก้ามาในอันดับที่สามครับ ส่วนแก้วหมายเลขหนึ่งเก้าอันดับที่สี่อันดับห้าเป็น รถหมายเลขสองสามครับธนภูมิเทียบผา ตัดมาให้ดูกลุ่มนี้ น่าจะเป็นกลุ่มที่ battle โพเดียมอันดับที่สองกันนะครับเนี่ยครับรถหมายเลขยี่สิบสามครับเฉดในจอภาพออกสตาร์ทใน grid start ที่สองครับแถวหน้าเลยครับตอนนี้ห่างจากอันดับที่เป็นผู้นำครับนั่นคือรัชภูมิ ในรอบที่ผ่านมาห่างอยู่ สองจุดห้า วินาทีครับแต่รอบนี้บอกเลยว่าไปไกลกว่านั้นแน่ๆครับ โอ้สองสามนี่เป็นกลุ่มที่ battle อันดับที่สามเลยครับคุณผู้ชมครับและด้านหลังนั่นคือหมายเลขห้าสิบเก้าครับแล้วก็อืมเฉียวหัวไปนิดเดียวครับ สองสามหนึ่งเก้าและห้าเก้าครับในโค้งสิบสองครับ อืมตอนนี้รถใน track เหลืออยู่ สิบเจ็ด คันครับจาก ยี่สิบเอ็ด หายไป สี่ ครับ ธนาทิพย์อภิวัฒน์ พัฒนพงษ์และ ธนวัฒน์นะฮะหายไปแล้วครับตอนนี้ ใน race นี้บนโพเดียมขอ ห้า อันดับนะฮะ หมายเลข ห้าสิบเก้า ที่ไล่มาติดๆครับชัยนัทโคตรปัญญาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสครับรถคันสีเขียวๆครับป้ายอาจจะมองยากหน่อยนึงครับสำหรับ number ค่อนข้างจะกลืนกับตัวรถนะครับด้านหน้าเป็นหมายเลข สิบเก้า ครับสำหรับส่วนแก้วพระนอนเขตครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนครับ โค้งสามดู turn มา เนี่ยครับรถเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมแบบนี้ครับนี่คือผลงานของน้องๆครับ ทีมช่างก็เป็นน้องๆนักศึกษานะครับ ทางยามาฮ่าเราก็ support ครับโดยมีโค้ชที่ดูแลครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชตั้นเดชาไกรศาสตร์ครับแล้วมีโค้ชปุ้ยด้วยนะฮะที่ให้ความดูแลเหล่าบรรดาน้องๆครับ ในรายการ Yamaha moto challenge ครับ หนึ่งเก้า นี่คืออันดับที่สี่ครับถ้าตามทรานสปอนเดอร์ในตอนนี้ในขณะที่อันดับที่ห้าคือชัยนัทครับ รถหมายเลขห้าสิบเก้าครับคู่นี้เป็นการ battle โพเดียมอันดับที่สี่นะครับ ภูมิเก่งมากเพื่อนอ๋อหนึ่งแปดนี่ชื่อเล่นคือชื่อภูมิใช่ไหมทางตรงยาวๆต้อง slipstream มาตรงนี้ครับสำหรับภูรินัท ดูครับจะ stream ได้ slipstream ได้สักขนาดไหนครับทางตรงแล้วมันต้องแต่ประเด็นคือ ธนภูมินี่ยกลึกกว่านะครับเนี่ยครับยังไม่ยกนะครับ รอดูครับว่า เนี่ยครับเขายกลึกกว่าแล้วพอทีเนี้ยการเข้าโค้งสามก็จะไปชิดเป็กขวาด้านในของโค้งสามครับ ยกช้าแบบนี้ทำให้ เก้าหนึ่งห้า ครับสำหรับภูริทัศน์ไม่สามารถที่จะแซงได้ครับอาจที่จะมา battle เพื่อหาจังหวะที่จะแซงมาดูเนี่ยครับต้องยกแล้วก็ ยกลึกไปครับ เก้าหนึ่งห้า แล้วโอ้ย คือน้องอาจจะติด racing line ตรงนี้คือถ้าเข้า เข้าแคบออกมันจะบานครับคุณผู้ชม จำเป็นต้องอย่างนี้ครับตามที่ซ้อมมาโค้งซ้าย high speed เอาโค้งสี่เลยไหมโค้งสี่เลยไหมอืม เหมือนแบบ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคือถ้ารอรอบต่อไปเนี่ยไม่น่าจะไหวครับ ดูจังหวะการเบรกและการยกของหมายเลขยี่สิบสามครับธนภูมิเทียบผาครับ ดีมากครับเรียกได้ว่าทำเหมือนซ้อม เน้นย้ำในเรื่องราวความปลอดภัยด้วยมิตรภาพ ในเรื่องราวของมิตรภาพด้วยนะครับนี่ครับ เจ้าของ winner podium ครับ ออกจากโค้งสิบสองมาครับสบายสบายครับและกำลังจะผ่าน finish line ครับรับ checkered flag ครับจบอันดับที่หนึ่งครับรัฐภูมิสงมูลนาครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีมหาชนะชัยครับ แล้วมาดูกันโค้งสิบสองนะครับคู่นี้ออกมาแล้วเอ้าเป็นเก้าหนึ่งห้าแซงขึ้นมาเฉยเลยครับโอ้โห ไม่ไม่ได้ดูเลยว่าไปแซงตรงไหนครับคุณผู้ชม คือตัดมาดูอีกทีอ้าวมาเฉยเลยฮะ นี่แหละครับผม โอ้น่าไปพลาดโค้งสิบสองโค้งเดียวเลยครับสำหรับธนภูมิเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ขอดูครับ replay ครับ เนี่ยครับโอ้โค้งสิบสองจริงๆครับ มาได้ที่โค้งนี้เลยแล้วก็ออกจากโค้งสิบสองมั่นใจด้วยครับ สำหรับภูรินัท และจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ห้าอันดับบนโพเดียมจะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเจ้าของ winner podium จะเป็นหมายเลขสิบแปดครับสำหรับรัชภูมิส่งมูลนาคครับตามมาด้วยอันดับที่สองครับหมายเลขเก้าหนึ่งห้าครับ เก้าหนึ่งห้านี่ก็จะเป็นภูรินัทศรีบุรินทร์ครับอันดับสามเป็นหมายเลขยี่สิบสามนะครับธนภูมิเชียบผาครับอันดับที่สี่หมายเลขหนึ่งเก้าครับสำหรับสวนแก้วพระนอนเขตและโพเดียมอันดับที่ห้าครับเป็นของรถหมายเลขห้าสิบเก้าครับชัยนัทโคตรปัญญาครับ
เริ่มต้นที่โพเดียมอันดับที่ห้าก่อนเลยนะครับนักแข่งหมายเลขห้าสิบเก้าจากวิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสครับชยนัทโคตรปัญญา เรียนเชิญคุณมิตรชัยลิ้มสุวรรณผู้จัดการสองแผนกฝึกอบรมเครือข่ายและภาครัฐบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดให้เกียรติมอบรางวัลกับโพเดียมอันดับที่ห้าครับ ขอเสียงให้กับหมายเลขห้าสิบเก้าด้วยนะครับชัยนัทโคตรปัญญาครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสครับ ยินดีด้วยนะครับกับน้องๆทั้งห้าอันดับบนโพเดียมนะครับ ขอขอบคุณผู้บริหารทุกๆท่านที่ ร่วมถ่ายภาพร่วมกันแล้วก็ร่วมมอบรางวัลนะครับสักครู่หนึ่งเราไปชมไฮไลท์การแข่งขันและชมการแข่งขันในรุ่นต่อไปครับ